ใช่ไหมใช่ไหมคะ นี่นะคะโอเคค่ะ อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมาร่วมงาน
ครับผมก็วันนี้ก็ดีใจนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าก็มีศิลปินแบบว่าหลากหลายมากๆเลยวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทาง JOOX ที่แบบว่าเอ่อชวนพวกเรามาร่วมแล้วก็ขอบคุณ JOOX ด้วยสำหรับรางวัลนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆนี่น่าจะเป็น หนึ่งใน ครั้งแรกแล้วก็ไม่บ่อยครั้งที่ PERSES ได้ขึ้นไปแบบพูดบนเวทีใช่แบบเป็น
ได้เป็น speech นะ
speech บนเวทีก็ขอบคุณมากๆครับดีใจมาก
รางวัล
พูดถึงรางวัลนี้หนะครับพี่จัง
ครับผมก็นี่เป็นรางวัลแบบว่า Spotlight Group of the Year ครับผมก็ ดีใจมาก เพราะว่าผมรู้สึกว่ารางวัลนี้มัน มันสะท้อนให้เห็นว่าทีมงานเราตั้งใจทำงานมาก แล้วก็พี่ๆทุกคน พี่ๆแกรมมี่ จี เอ็ม เอ็ม Music แล้วก็ทางค่าย Genius ผมถึงเรา PERSES ทีมงานทุกคน ตั้งใจทำผลงานมากๆ แล้วก็นี่ก็เป็นรางวัลที่บอกว่าอยากมอบให้ทุกคนรวมถึงแฟนคลับของเราด้วยครับ
ให้ เปิดไหมกับรางวัลนี้
มัน ชื่อรางวัลว่า Spotlight ใช่ไหมเรารู้สึกว่า เหมือนแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยในที่สุดแสงมันก็เหมือนแบบ เริ่มส่องมาถึงว่าเราสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เดบิวต์มาสามปีแล้วแล้วจริงๆเราเป็นรางวัลแรกเลยมั้งที่เราได้ขึ้นไปรับเราได้แบบ เราได้เป็นแบบนี้กลับมาเลยครับ เรารู้สึกว่า เออมันตื้นตันอะไรเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกว่าความพยายามของเรามันก็ไม่สูญเปล่าจริงๆมันมันไม่ได้มันไม่ได้เร็วหรอกแต่ว่า มันสะสมแล้วมันก็มีคุณภาพ ครับ ขอบคุณทุกคนที่ ที่เห็นพวกเราครับผม
มาเติมไฟให้เราอะไร
ครับจริงๆเติมไฟให้ได้เยอะมากเลยครับด้วยความที่อย่างที่กิจบอกว่าเราเดบิวต์กันมาสามปีแล้ว แล้วก็ แล้วก็คิดว่าแบบเราก็อยากให้มีคนรู้จักเราเยอะๆขึ้นแล้วพอเราได้รางวัลนี้มันเหมือนแบบว่ายืนยันอีกอย่างหนึ่งว่าแบบ เราก็มีคนรู้จักเรามากขึ้นแล้วนะแล้วก็มีคนที่ชอบที่ชอบในผลงานเรามากขึ้นเราเราถึงได้รางวัลนี้มาแล้วก็ต้องขอบคุณพิเศษทุกคนครับที่ทำให้เรามีทุกวันนี้แล้วก็ได้รับรางวัลนี้ด้วย ทุกคนเก่งมากๆครับ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณพร้อมกัน ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้มา stage ใหญ่ขนาดนี้เห็นว่าเตรียมโชว์แบบว่าสุดปังเลย เป็นไงบ้างพูดถึงโชว์ของเราเห็นว่าแบบจะร่วมงานกับทางศิลปิน
ใช่ครับ ก็ อ่าใช่ครับผมก็นอกจากเราจะเอาเพลงของเรามาแล้วที่เป็นบริการกับห้ามขยับต่อกันแล้วเราก็ยังมีแบบ special stage ที่เป็นแบบว่าไป collab กับวง Mirror ครับผมใช่ก็เป็นเพลงน่ารักน้อยลงหน่อยเวอร์ชันภาษาจีนครับ
ยากไหมภาษาจีนอะไรอย่างนี้
ก็คือจริงๆ พวกเราก็มีมีเวอร์ชันนี้กันออกมาแบบสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อเนื่องเนื่องด้วยว่าวันนี้ก็ได้ร่วมงานกับทางแบบวง Mirror อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ก็ดีใจครับเพราะว่าพี่ๆเขาก็เป็นแบบว่าศิลปินที่อุ้ยนานๆทีแบบว่าเออจะได้ร่วมงานกันสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทุกคนน่ารักมากแล้วก็เป็นกันเองมากๆนะครับผมตอนซ้อมก็คือแบบว่าน่ารักตลอดเลยใช่ครับผม
อ่าเหมือนว่าเราเป็นแบบ T-pop ไทยแล้วก็ไปเจอกับที่แบบว่าเขาก็เป็นแบบ boy group เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราได้อะไรแบบว่ากลับมาไหมกับการที่ไปแบบฝึกซ้อมร่วมงานกับพี่เขา
อ่า
โอ้ย
วันที่เราเจอคือวันที่ sound check แล้วก็ได้ได้แบบว่าได้ blocking ด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเขาใช่เมื่อคืนเอง
เมื่อเมื่อคืนปะ เมื่อคืน
รู้สึกว่าเขาแบบว่าเขา
ใช่
จริงๆเขามีสิบสองคนนะครับพี่แต่วันนี้เขามา
เอ้า
ใช่
สี่คนแล้วแบบเขาทำงานเร็วมากแล้วก็เหมือนเขาแบบ professional มากตอนทำงานเนี่ยก็เราก็ได้ได้เรียนรู้แหละว่าแบบเออ
อืม
culture ในการทำงานของเขาแบบเขา flow เขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งดีมากๆเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวให้แบบพูดถึงแบบว่า ผลงานของพวกเราหน่อยละกันเห็นว่า โค้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่า คอนเสิร์ต
อ่า
อ่ะ
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
โค้งสุดท้ายสู่คอนเสิร์ต
อ๋อ โค้งสุดท้าย
ว่าจะมีอะไรบ้าง
ไม่ว่า
อ๋อ
ไหน
หรือว่าโค้งสุดท้ายของพวกเราหรือเปล่า
ไม่ใช่
โอ้ยช็อกเลย
อ๋อรับรางวัลแล้วลงเลย
อ๋อใกล้แล้ว
อืมยังไงบ้าง
ใช่ก็ เหลือเวลาอีกเดือน
เดือนหนึ่งเดือนนิดเดือนนิดนิด
หนึ่งนิด
ครับผมก็จริงๆก็ไม่นานก็จะเป็นอยู่ในช่วงที่เรากำลังเร่งแบบว่ารับผ้ารับ
เดือนนิดนิด
โชว์รับอะไรต่างๆ เข้ามาในหัว แล้วก็จดจำไว้ครับ
ครับผมรวมถึงเพลงใหม่ที่แบบว่ากำลังเตรียมตัวกันที่กำลังจะจริงๆ
ใช่
จะเริ่มมีอะไรปล่อยออกมาเร็วๆนี้แล้วล่ะครับผมให้ทุกคนได้ตามกันในเพจของ PERSES ครับ ก็รอดูได้เลยครับ ครับ
อาทิตย์หน้าครับ
บันเทิงแน่
อาทิตย์หน้ายังไงคะอาทิตย์หน้ายังไงยังไง
รอดูครับพอละ
ยังไง งานรู้วันที่
สักวันหนึ่งอะไร
จับตาดูครับ